안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER กันดีกว่า หลังจากที่เบมอนเนี่ยเขาได้ประกาศ World Tour ออกมาแล้วครับ ตอนนี้สื่อที่เกาหลีก็ได้พูดถึงกันด้วยแบบอึ้งมากเลยที่เด็กที่เพิ่งเดบิวต์นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะจัด World Tour ได้แล้วในตอนนี้เขาบอกว่า BABYMONSTER ประกาศ World Tour ครั้งแรก และทาง KBS News เนี่ยเขาก็ได้ออกมาพูดถึงนะครับว่าการเดบิวต์ของเด็ก BABYMONSTER ยังไม่ถึง 1 ปีนับตั้งแต่พวกเขาเปิดตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือว่าเป็นการจัดคอนหรือว่า World Tour ที่รวดเร็ว และแปลกมากในวงการเพลง แต่ BABYMONSTER นั้นสามารถที่จะทำได้ และก็มีคนทั่วโลกเนี่ยรอคอยนะครับที่จะไปเจอกับเด็กๆ BABYMONSTER ในงานคอนเสิร์ต ซึ่งน่าจะมีคนเนี่ยรอไปเจอเบมอนเยอะมากๆ เขาก็ได้พูดถึงคอนเสิร์ตรายละเอียดที่ประกาศออกมานะครับ 3 เดือนแรกมกราคมกุมภามีนา เริ่มต้นที่เกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ต่อที่นิวเจอร์ซีย์แล้วก็ LA เรียกได้ว่าเป็นการประกาศ World Tour ของเบมอนเด็กน้อยที่เพิ่งจะเดบิวต์ได้ไม่นานนะครับทำเอาสื่อเกาแล้วก็คนเกาเนี่ยอึ้งเลยว่าโอ้โห เริ่ม World Tour กันแล้วเร็วมากๆ และก็บุกอินเตอร์ฉ่ำซะด้วยนะครับ นอกจากนั้น DRIP ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับของเกาหลีใต้เมลอนขยับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 73 กันเลยทีเดียวค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากโปรโมททั้งรายการเพลงหรือว่าวาไรตี้เพิ่มเติมเนี่ย DRIP นะครับก็ค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้น ตอนนี้จะเข้าสู่ 70 อันดับแรกแล้วมารอลุ้นกันดีกว่านะครับว่าในวันนี้ชาร์ตของเบมอน DRIP จะขยับขึ้นไปเท่าไหร่โดยเฉพาะในเมลอน อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับก็เป็นเรื่องของ PHARITA นั่นเองที่แฟนๆนะครับในเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้ PHARITA นั้นออกรายการ LeeMujin Service ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการเลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยชอบมากที่ได้เห็นศิลปินตัวเองไปโชว์ความสามารถด้านการร้องในรายการนี้รวมไปถึงอยากรู้ว่าศิลปินเนี่ยจะเลือกเพลงอะไรไปร้องไปโชว์ในงาน หรือในรายการ LeeMujin Service ซึ่งเขาก็บอกว่าอยากจะเห็น PHARITA เป็น member คนต่อไปของ BABYMONSTER ที่ได้ไปโชว์ในรายการนี้ และก็อยากเห็นว่า PHARITA เนี่ยจะเลือกเพลงอะไรไปนะครับอยากฟัง PHARITA ร้องเพลงภาษาอังกฤษ เอาที่แบบโชว์เสียงแบบจึ้งๆ เน้น inner แบบหนักๆ อยากจะเห็น PHARITA เป็น member คนที่ 3 ของวง และทุกคนอยากเห็นเหมือนแม่เกาหรือเปล่านะครับลองคอมเมนต์กันมาและคิดว่าถ้าหากไปรายการ LeeMujin Service PHARITA เนี่ยจะเอาเพลงอิงไปเท่าไหร่เพลงเก่าเท่าไหร่หรือว่าจะมีเพลงอะไรบ้างที่อยากให้ PHARITA ร้องคอมเมนต์กันมานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ 안녕.